House Sakura School.
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านจ้า ก่อนจะไปรีวิวบ้านของเราทุกคนก็ต้องใส่ ไอ ดี ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้าจะได้ไม่เสียเวลากัน โอเคเดี๋ยวแอดมินขอกด ไอ ดี ให้ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ ไอ ดี แอดมินก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถลองเอาไปเดินได้นะคะแอดมินก็กดโอเคก็แล้วกันกดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดอีกทีจ้ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดหนึ่งนะคะรอก่อนโอเค เรียบร้อยแล้วเราก็กดออกได้เลยจ้าว้าวบ้านของเราก็อยู่ไม่ไกลมากนะจ้าทุกคนอยู่ประมาณ ร้อยกว่าเมตรโอเค วันนี้แอดมินจะเดินทางไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้นะคะก่อนจะไปเราก็ต้องขึ้นให้สูงๆก่อนเราต้องบินสูงๆนะคะทุกคนขึ้นอีกนิดนึงจ้า โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางไปกันเลยค่ะไปแล้วจ้าทุกคน เราก็ต้องบินไปเรื่อยๆจ้าว้าวทุกคนถึงแล้วนี่ไงว้าวโอ้โหบ้านเรือนไทยของเราจ้าทุกคนสวยงามที่สุดเลยโอ้โหน่ารักแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยค่ะทุกคนเห็นไหมสวยงามที่สุดเลยไหนหน้าบ้านของเรานี่แน่เลยจ้าทุกคนนี่น่าจะเป็นหน้าบ้านของเรานะคะเดี๋ยวแอดมินเขาลงก่อน ว้าวตอนนี้แอดมินก็ล แล้วถึงแล้วนะคะบ้านไม้ของเราโอ้โหเป็นบ้านเรือนไทยนะจ๊ะทุกคนสวยงามที่สุดเลยส่วนข้างๆบันไดของเราที่ขึ้นไปข้างในบ้านก็มีปลูกดอกไม้ด้วยจ้ะโอเคเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนครับขึ้นไปข้างบนดีกว่า ตอนนี้แอดมินก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะทุกคนโอ้โหแล้วก็มีโต๊ะรับแขกของเราด้วยแอดมินขอนั่งนิดนึงก่อนว้าวสามารถนั่งได้จ้ามีโต๊ะรับแขกแล้วก็มีกาน้ำร้อนด้วยสำหรับเออกินชา เวลาแขกมาบ้านของเราอะไรประมาณนี้แหละ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นบันไดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวแอดมินจะไปดูห้องนอนก่อนห้องนอนของเราอยู่ฝั่งไหนนะโอเคจะไปรีวิวห้องนี้ดีกว่า ว้าวทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเรานะคะทุกคนก็สามารถนอนได้ส่วนในห้องนอนของเราก็มีเตียงนอนแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะทุกคนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรอะชั้นวางของสวยงามที่สุดเลยอ่ะโอ้โหบ้านเรือนไทยของเราก็ดูน่ารักแล้วก็น่าอยู่นะคะทุกคนโอเคข้างในห้องนอนของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปชมที่อื่นต่อดีกว่าดูห้องนี้ดีกว่าเป็นห้องอะไร ว้าวทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะคะทุกคนเนาะมีที่นอนแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีอะไรอะวัตถุโบราณด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ชั้นวางของเหมือนเดิมค่ะการตกแต่งห้องของเขาคือว่าทำแบบเหมือนคล้ายๆกันนะคะเพราะว่าบ้านสมัยก่อนเขาจะไม่ใช้ไฟฟ้านะคะทุกคนเขาใช้ไฟแบบนี้กันนะจ๊ะทุกคนเนาะโอ้โหน่ารักสุดๆเลยอันนี้น่าจะเป็นโต๊ะแป้งของเรานะคะสามารถนั่งได้เหมือนกันนั่งแบบเออแต่งหน้านี่นู่นอันนี้นะชั้นวางของ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมจ้าโอเคก็น่าน่าจะมีประมาณนี้นะจ้าทุกคนเนาะเดี๋ยวแอดมินก็พาทุกคนไปชมที่อื่นต่อดีกว่างั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ตอนนี้แอดมินก็ออกมาข้างนอกแล้วฝั่งนี้แอดมินก็รีวิวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวแอดมินไปรีวิวระเบียงหน้าบ้านก่อนว้าวระเบียงฝั่งนี้ก็สามารถออกแบบมาสูดอากาศมาสูดอากาศข้างนอกได้จ้าหรือว่าสามารถชมวิวสบายๆได้แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะทุกคนสวยงามที่สุดเลยแอดมินชอบมากๆเลยการตกแต่งบ้านของเขาถือว่าโอเคก็มีระเบียบเรียบร้อยนะจ๊ะเดี๋ยวแอดมินลงตรงนี้ดีกว่า ว้าวทุกคนส่วนชั้นล่างน่าจะเป็นห้องครัวนะคะทุกคนเนาะสามารถทำกับข้าวได้เห็นไหมมีที่ล้างจานแล้วก็มีโอ่งโอ่งน้ำด้วยนะคะตรงนี้ก็สามารถทำกับข้าวได้แล้วก็ชั้นวางของแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ โอเคอันนี้น่าจะเป็นโอ่งอาบน้ำเหมือนกันเก็บไว้ใช้จ้าสวยงามที่สุดเลยแอดมินเห็นแล้วชอบส่วนบันไดฝั่งนี้ก็สามารถขึ้นไปได้นะคะแต่แอดมินข้างบนก็รีวิวเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องรีวิวรอบๆบ้านของเราดีกว่า ว้าวทุกคนแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้แต่ดูท่าทางแล้วน่าจะลึกน่าดูเนาะแอดมินไม่ลงไปดีกว่าเดี๋ยวคืนมาไม่ได้นะคะทุกคนโอ้ทุกคนมีที่นั่งกินหมูกระทะด้วยจ้า ลาเล่นนั่งแบบเออชมวิวหรือว่าสูดอากาศข้างนอกแบบนี้แหละอืมสวยที่สุดเลยอ่ะ โอเคแอดมินเข้านั่งตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันเห็นไหมโอเค โอเคจ้าทุกคนบ้านเรือนไทยของเราก็น่าจะมีประมาณนี้นะจ้าทุกคนเดี๋ยวแอดมินก็กลับไปหน้าบ้านจะได้ไป ลาทุกคนนะคะ โอเคทุกคน ตอนนี้แอดมินก็ถึงหน้าบ้านแล้วนะคะทุกคน บ้านเรือนไทยของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะ ขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่ติดตาม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆ สวัสดีจ้า